ชาวเน็ตจับเทียบเจนนี่BLACKPINK กับนางเอกดังเฉิดฉายในชุดเดียวกันแต่ต่างกันมาก ชาวเน็ตเปรียบเทียบนักแสดงสาวคิมอูจองและเจนนี่BLACKPINK ที่เฉิดฉายความสวยในชุดเดียวกัน เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพ พร้อมสร้างโพสต์ว่าเจนนี่และยูจองเสื้อผ้าเหมือนกันแต่ความรู้สึกต่างกัน ในที่นี้ชาวเน็ตได้เปรียบเทียบกับเจนนี่BLACKPINK และคิมยูจอง ซึ่งทั้งคู่ถูกมองว่าสวมชุดสีขาวแบบเดียวกัน ที่เผยให้เห็นหัวไหล่และช่วงไหปลาร้าที่สวยงามของพวกเขาสำหรับเจนนี่BLACKPINK ชาวเน็ตเขียนว่าเจนนี่มีความเซ็กซี่ และสำหรับคิมยูจองชาวเน็ตเขียนว่าคิมยูจองมีความรู้สึกที่สดใสและไร้เดียงสามากกว่า ชาวเน็ตแสดงความเห็นว่าฉันรักความรู้สึกบริสุทธิ์ของยูจอง เจนนี่มีความรู้สึกสุดฮิปและคิมยูจองก็มีความรู้สึกที่เป็นแบบอย่างของนักแสดง ชุดของเจนนี่ถูกยกขึ้นจากด้านหลังแล้วก็ต่ำลง ดังนั้นความยาวของชุดเธอจึงสั้นลง ความยาวของคิมยูจองจึงต้องผ่านต้นขาของเธอ ดังนั้นแน่นอนว่าอารมณ์ของพวกเขานั้นแตกต่างกัน คิมยูจองทำให้ฉันได้รู้ว่านักแสดงคือนักแสดง ถ้าคิมยูจองยังแต่งหน้าและทำความยาวของชุดของเธอผ่านไปข้างหลัง และดึงชุดลงมาและโพสท่าแบบนั้น เธอก็จะทำให้ความรู้สึกได้เหมือนกับเจนนี่BLACKPINK เจนนี่ไม่แพ้ เสื้อผ้าของเจนนี่พอดีตัวเลย กลิ่นอายเสื้อผ้าเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ขึ้นอยู่กับรุ่นจากสะโพกก็เปลี่ยนเป็นสดใส ไหล่ทั้งสองข้างของพวกเธอสวยมาก ฉันเลยอิจฉาที่พวกเขาสามารถถอดเสื้อผ้าแบบนั้นออกมาได้ พวกเขาดูเหมือนสาวสวยและสาวฮอตชาวตะวันตกที่มีความงามแบบเอเชียตะวันออก เวลาเจนนี่ใส่แล้วเธอให้ความรู้สึกเหมือนแบรนด์หรู และฉันคิดว่าเจนนี่ทำให้ดูมีระดับ